ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆ วันเปิดวงปีนี้ก็ปังมากนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ มื้อนี้ดีใจแฮงพี่น้องค่ะ ได้มาลัยวันเปิดวงนะคะ จากแม่ๆทุกคน FC ทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้มาลัยนิลุยมานะคะ เสียงลงอีกนะคะ ช่อแรก อันนี้ บ้านฮักเดอะวินเนอร์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อันนี้ก็บ้านฮักเดอะวินเนอร์ อันนี้บ้านฮักน้ำตาลวินเนอร์นะคะ ขอบคุณแม่ๆบ้านฮักนะคะ อันนี้บ้านฮักอีแหล่ขอบคุณมากๆนะคะ อันนี้ก็แม่แอนนี่ แม่แอนนี่อเมริกานะคะ ทั้งช่อดอกไม้แล้วก็พวงมาลัยเงินนะคะ ขอบคุณแม่แอนนี่มากนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ของพี่ตุ้มครับ พี่จ๋าพี่เอแม่เอวอนขอบคุณมากๆนะคะ อันนี้ก็แม่น้อยมีนบุรีบ้านฮักน้ำตาลวินเนอร์เหมือนกันนะคะ อันนี้บ้านฮักตลกหลายคนพี่น้อง อันนี้ก็จากน้องโบ ก็ฝั่งนี้ก็มีพี่บาน มีพี่ดาเด้อพี่น้องขอเบิ่งซื้อกัน พี่ชายอเล็ก พี่สุชัญญา สุชัญญานี่เพิ่นฝากปลาสมมาให้นำจ้าแม่สุมาลี พี่บีบี พี่พร พี่หมวย พี่ไพพี่ไผ่ศรี พี่เปา แม่อรไทย แม่นา พี่สาวไม่ออกนามนะคะ จากเมืองนอก พี่ขวัญ พี่เอ แม่ฮักอเมริกา น้องวิ พี่ดาว แม่เจี๊ยบนอร์เวย์ แม่โอระยอง พี่เจี๊ยบ อันนี้พี่เจี๊ยบเจ๊เจี๊ยบตาลสุม เจ๊เจี๊ยบลงสีตาลสุมนะคะเมื่อคืนให้โอนมาไล่มาให้แล้ว มาเมื่อคืนก็ยังเอาติปมาให้อีกอยู่2,000เลิศมาก อันนี้พี่นีน่า พี่อ้อน พี่เปิ้ล พี่เต๋า แล้วก็แม่น้องพิมพ์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แม่น้องพิมพ์ก็มา แล้วก็หน้าเวทีกับหลายอยู่พี่น้อง วิเชียนไอเมา หลายคนนะคะ ที่มาให้หน้าเวที ทุกบ้านนะคะ บ้านน้องแนน บ้านน้องเต้ย บ้านหนองไม้ บ้านน้ำตาลวินเนอร์ แล้วก็ทีมสายจวด แล้วก็ FC แสงทองฟินแลนด์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ฝากมาลัยทั้งฝากมาลัยออนไลน์มาและกะมาให้กำลังใจหน้าเวทีนะคะ แล้วก็มาคล้องให้หน้าเวทีด้วยนะคะ อันนี้ก็จากน้องโบพี่น้องน่ารัก ข่อยว่าได้ตื่นอยู่หน้าข่อย
นิลุยยังไม่ตื่นเลยค่ะ
ยังไม่เมื่อยอยู่ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆ วันเปิดวงปีนี้ก็ปังมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะคะ การแสดงปีนี้ถ้าผิดพลาดประการใดผิดพลาดในเรื่องใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ มีอหย่างที่จะติชมในฤดูกาลนี้คอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็โชว์ในฤดูกาลนี้คะแนนเต็มร้อยให้กี่คะแนนคอมเมนต์มาหน่อยจ้า โอเคพี่น้อง ขอบคุณทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกคนนะคะที่ตั้งใจทำงานสร้างสรรค์ผลงานให้ออกมาโชว์แบบอย่างดีเลยนะคะ เราจะอยู่สู้ไปด้วยกันแพรวพราวผู้ใหญ่บ้านนิลุยและทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ